เด็ดแล้วค่ะ
โอเค วันนี้จะพาน้องปินมาเที่ยวที่ไหนคะ
โอเคแป๊บนึงค่ะเข้าหัวเลย
เรียกว่าเปิดกุญแจรอก่อนนะคะ
องค์หญิงมาแล้ว
มาแล้วค่ะลงมาเลย
องค์หญิงมาแล้วองค์หญิงมาเที่ยวสวนคุณย่ากับสวนปาปาค่ะ
โอเค นี่เป็นสวนของน้องปินค่ะ ที่คุณย่ามาปลูกต้นไม้ให
ของน้องพินหมดเลย พาย่ามาทำสวนการเกษตรใช่ไหมคะ
้ ใช่
หอมจังเลยแก้มคนเนี่ยแอนแอนแอ
โอเค อย่างนั้นเอ๊ะประตูเปิดแล
น แอน้แอนแอนว้าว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 
ว ว้าวว้า ว
ช่วงนี้หน้าฝน ช่วงนี้หน้าฝน
ว้าว หน้าฝนยิ่งตัดหญ้าไปแล้วนะครับอาทิตย์2 อาทิตย์ก่อนนี่แหละ โตอีกแล้ว
คนหน่อย ว้า
ดูสวนคุณย่ามาอัปเดต
ว ต้นไม้เยอะ
เราก็เคยถ่ายแล้วเมื่อนานมาแล้วเนาะ นะครับ ตอนนี้มีต้น กล้วยเยอะไปหมดเลยอู้ยป้าปามาเดือนที่แล้วนี่แหละ
จ้ะ
ต้นกล้วยไม่โตขนาดนี้
โอ้โตไวเนาะ
มันโดนฝนไงฝนตกหนักมากครับ
ร่มดีเหมือนกันเนาะ
ใช่ลมดีต้นกล้วยคุณย่าต้นใหญ่มากเป็นกล้วยแบบ เขาเอาออกเป็นกล้วยเอาไว้ปิ้งกินอะไหม กล้วยแบบอันลูกใหญ่ๆนะไหม
ลูกใหญ่ๆ อู้เป็นจะปิ้งจะอบแซ่บเนาะเนื้อมันน่าจะแน่นๆ
นี่อันนี้คือเป็นต้นไม้ที่ป้าปลูกไว้ครับ สูงท่วมหัวแล้ว
อันนี้ต้นอะไรคะ
ต้นอะไรที่ป้าจำไม่ได้แต่เป็นต้นไม้ใบ
น้องปินยืนเทียบกับต้นไม้หน่อย
ที่ให้ร่ม
โอเคไหมปินชอบต้นไม้ไหมคะ
นี่ ว่าใครดูคลิปแล้ว บอกว่าปาหน่อยนะครับป้าลืมป้าก็ซื้อมาแล้วป้าก็ลืมต้นอะไรไม่รู้ มันจะสูงเป็น10 เมตรเลยนะครับต้นเนี้ยนะสองอันกับต้นนี้ น่าจะเป็นพิกุลกับลำดวนนี่แหละสัก2ต้นนี่แหละป้าจำไม่ได้นะครับ กำลังงามแล้วเนาะ แล้วคุณปู่ก็จะมาปลูกมะนาวเพียบเลย มีเฟื่องฟ้า นะครับ
หลบแดดหน่อยค่ะคนสวย
ลมแดดลูก เข้าในต้นมะม่วงก็ได้ โอเค โอ้ต้นกล้วยคุณย่าป๊าดคุณแม่ดูเครือน่ะสิ
ไหน
นู่นน่ะ
โอ้
โอ
โหใหญ่มาก
้ใหญ่มาก
ได้กี่หวีน่ะ
ใหญ่มโหรีมโหฬารมาก สุดยอด
10 หวีน่าจะถึงนะ
น่าจะถึงเนาะ ซูมให้ดูซูมให้ดู ฟืบโอ้โห
อ๋อ อลังการจริงสมกับมันต้นใหญ่แล้วก่อนเนาะ
ใช่
ต้นสวยอย่าให้ยุงกัดนะลูก
โอเค
อ๋อมีต้นมะเขือมีมะเขือเปราะ
มาดูต้นนี้ดีกว่าป้าภูมิใจมาก นี่คือต้นอะโวคาโดนะครับ ว้าว
เขาเรียกว่าต้นหูกวางไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่หูกวางอยู่ข้างในนู่น นี่คืออะโวคาโดที่เราปลูกเอาไว้นะครับเดี๋ยวซิเราจะได้กินผลมันไหม ว้าว ไปปีนเข้าร่มหน่อยลูกมีต้นพริกต้นมะขามอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
มะเขือเต็มเลย
มะเขือเต็มเลย นี่คือส่วนของน้องปินค่ะ คุณปู่คุณย่ามาปลูกไว้ให้เดี๋ยวต่อไปมันก็จะล่มเราก็จะเอาต้นไม้ใหญ่ เรียกอะไรไว้เนาะต้นไม้ที่ล้มลุกเราก็เอาออกไปนะครับ มาดูต้นหูกวางเราดีกว่าที่เราปลูกเอาไว้ที่จะเอาไว้เก็บใบขาย ทำ เกี่ยวกับปลากัดเนาะ นะครับใบหูกวางก็ขายได้นะ นี่โตไวมาก หนึ่งต้นอยู่นี่อีกต้นมีสามต้นนู่น
อันนี้ต้นมะม่วงเหรอคะ
ต้นหนึ่งอยู่นู่น ไหนครับมะม่วงครับมะม่วงเยอะแยะมากมายที่คุณย่ามาปลูกไว้ให้เดี๋ยวตัดหญ้าก็จะสวยละพอดีฝนตกให้มันตกหยุดก่อนแล้วค่อยตัดหญ้าอีกทีหนึ่งเนาะ มะนาวเรามาดูมะนาวกันดีกว่านี่ก็คือหูกวางเหมือนกันนะครับผม นี่หูกวางต้นที่3ตรงนี้ย่ามาปลูกไว้ให้ เป็นร่มเป็นเงา นะครับหูกวางนี่ต้องปลูกห่างๆกำแพงเพราะมันต้นใหญ่มากเนาะ เราจะให้เป็นร่มเนาะต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักผ่อนได้นะครับ มาดูมะนาวยักษ์กันดีกว่า นี่คือ ดงมะนาวของคุณย่านะครับผม เทียบเนาะ ก็มี2,000มีแป้นพิจิตรกับมะนาวยักษ์ นี่มะนาวยักษ์นะครับใครสนใจอยากได้พันธุ์ไปปลูกนะครับ นี่ดูใหญ่ไม่ใหญ่นี่กำมือมาปลาอยู่นี่นะครับ นี่คือยังลูกเล็กอยู่นะครับใหญ่นี่ใหญ่กว่านี้อีกนะครับใครสนใจพันธุ์มะนาวยักษ์กับมะนาวแป้นพิจิตรก็ทักทายมาได้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอเดี๋ยวป้าจะจัดส่งให้นะครับผม ไม่แพงเลยนะครับ
เอาค่าสวนก็พอ
นู่นนั่นคือต้นมะม่วงเบาของคุณปู่คุณย่าที่ปลูกเอาไว้เพียบ นะครับสนใจอยากได้ก็ทักเข้ามาได้เช่นกัน ตอของไม่ใช่ตอสิต้นของต้นกล้วยนี่ ที่เครือใหญ่ขนาดนี้นะครับผม เต็มสวนเลยใครอยากได้พันธุ์ไปปลูกก็ทักเข้ามาเช่นกันนะครับผม
โอ้ใบใหญ่มากปะปา
เนาะ นี่สวนของน้องปิน ที่คุณปู่ย่าจัดเตรียมไว้ให้ พาคุณแม่เข้าร่มนะครับอะโวคาโดกำลังสวยเลย ตอนนี้คุณปู่คุณย่ากำลังปลูกพืชพันธุ์ใหม่ที่แกปลูกไว้ก็คือ ว่านหางจระเข้ นะครับมี ฟ้าทลายโจรด้วยนี่ฟ้าทลายโจร นะครับ เยี่ยมเลยนี่ ต้นมะนาวเยอะกล้วยก็เยอะ ใครจะได้กิ่งพันธุ์ของต้นไม้ต้นไหนก็ทักเข้ามาได้เลยเนาะมะม่วง มะนาวกล้วยนะครับ
อันนี้มะขามยักษ์นะคะ
อยากได้กล้วยต้นใหญ่ๆแบบนี้นะ มะขามยักษ์เช่นกันเนาะ ใครอยากได้กล้วยต้นใหญ่ๆอย่างนี้ไปปลูกที่บ้านนะครับ
แต่ต้นนี้ไม่ให้ค่ะต้นนี้คนนี้ไม่ให้
ทักมาได้เลย ไหนขอดูหน่อยขอดูคุณพี่หน่อย มาดูสวนไม่ได้ถ่ายให้พินเลยถ่ายให้พินก่อน เอ
เจ้าของสวนคนนี้ไม่ให้นะคะ
๋ <laughs> นะครับ
เจ้าของสวนคนนี้แพงมากค่ะ
ไม่ให้เลย อุ้มรักมาก
ราคาแพงมากค่ะ
เห็นไหมพอกล้วยสูงแล้วก็ไปร่มมันเงาได้เนาะ
เนาะ
ได้ครับ
ไม่ร้อนเลยตอนมาแรกๆตอนที่ไม่มีต้นใหญ่ๆโอ้ร้อน
ไม่ร้อนเลย เดี๋ยวพออีกปี2ปี3ปีนี้เนาะพอต้นไม้ของเราต้นโตขึ้นนะครับ มันก็จะเป็นร่มให้เราได้เช่นกัน มีทั้ง ใบหูกวางเนาะต้นหูกวางแล้วก็มีต้น ที่ป้าว่าอย่างไงนะ ลำดวนกับ พิกุลลำดวน2ต้นนี้เนาะ เป็นร่มได้แน่นอนนะสูง10 เมตรนะครับ มีน้อยหน่าด้วยนะครับ นี่
ไหนบะเขียบอยู่ไหนคะ
มาเขียบอยู่นี่ค่ะ
อ๋อต้นนี้เหรอ
นะครับ
แล้วต้นบักน้ำนมมาปลูกยัง
ยังไม่มาปลูกเลยไม่มีที่ปลูกปลูกเต็มแล้ว ไม่เป็นไร แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆเนาะที่ดินตรงนี้ของเรา2งานนะครับ ใกล้ๆบ้าน แล้วก็มาทำสวนแล้วก็กลับบ้านได้เนาะ ต้นกล้วยนี่มันใหญ่ดีใจได้ใจจริงๆเลย บังแดดได้มิดเลยนะครับผม โอ้โห สุดยอดนะ ใครได้หน่อพันธุ์กล้วย ไปปลูกก็ทักมาได้นะครับผม จะจัดเตรียมหน่อพันธุ์ให้ได้เยอะแยะเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็อาจจะอัปเดตสวนประมาณนี้ เดี๋ยววันไหนตัดหญ้าอะไรแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูใหม่เนาะ วันนี้ยังรกอยู่นิดหน่อยนะครับ พอดีฝนตก หญ้างามมาก โอเค น้องปินไปเที่ยวกันต่อแล้วนี่ บ้านสวนกัลยานะครับผม นี่นะครับ ว้าว มีภาพ
พี่คะทำมือบ๊ายบายด้วยนะคะ
ภายนอกนะ พื้นที่2งานนะครับ ทำจนเหนื่อย โอเค น้องปินก็ไปเที่ยวต่อแล
บ๊ายบายอ่ะน้อง้ไปทำมือบ๊ายบายกันลูก
ว บาย
จุ๊บด้วยค่ะ
โอเค
ตาหวานปิ๊งปิ๊งด้วยโอ้ตาหวานปิ๊งให้กล้องด้วยสิค่ะ
ทำมาพี่วิ่งให้หน่อย
โอ้ยยิ้มเฉย
โอเค
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ